สวัสดีครับ ผมแมงจากช่อง Mank Smile นะครับ วันนี้เราอยู่กับเกมเดิมเลย Summoners War Chronicles นะครับ วันนี้เราจะมาลงดันใหม่กัน ซึ่งอัพ patch ไปได้แล้วประมาณ 2 วันแล้ว อันนี้คือดันวิหารรกร้างนะครับผมหรือดัน 6 คนนั่นเอง ซึ่งดัน 6 คนเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเรา จะมี trick ง่ายๆเลยก็คือบอสเนี่ยจะต้องบอกก่อนว่า skill บอสเนี่ย มัน ไม่สามารถทำ damage ได้ด้วยการใช้ skill ธรรมดาทั่วไป เพราะว่ามันจะตีธรรมดาเนี่ยน้อยมาก น้อยมากถึงมากที่สุด ดังนั้นวิธีการที่จะทำ damage มันได้ก็คือเราจะต้องทำ damage เป็น DoT หรือทำ damage ที่ burn มันวิต่อวิ นั่นถ้าเราดู buff ในหรือ debuff ในนี่ละกัน ในตัวเกมเขาจะเขียนว่า damage ต่อเนื่อง ตัวละครหรือ monster ทุกตัวที่มี damage ต่อเนื่องดังนี้ เช่น น้ำแข็งกัด เผาไหม้ ไฟฟ้าช็อต แล้วเลือดไหล แล้วก็พิษ พวกนี้ครับ สามารถเอามาทำ damage กับบอสได้เลย ซึ่ง ตามที่ผมแนะนำแล้วกันนะครับผมแนะนำให้หลักๆ เอาที่ง่ายๆแล้วกันก็คือจะเป็นตัวเผาไหม้ ไฟ แล้วก็ น้ำแข็งกัดที่เป็นน้ำ แล้วที่เหลือพวกเลือดไหล สายฟ้าอะไรพวกนี้ให้ค่อยเอามาใช้เป็นรองๆได้ ถามว่าทำไมล่ะ เพราะว่า เราสามารถระเบิดมันได้ครับ ระเบิดในที่นี้คืออะไร คือการทำการให้ 10 stack เนี่ยทำ damage ทีเดียวขึ้นมาปุ้มเลย ซึ่งมันจะทำ damage ได้แรงมากหลายแสนเลย ซึ่งเดี๋ยวผมจะ cap ให้ดูว่าเนี่ยมันทำ damage ได้ประมาณนี้นะ อย่างของผมเองเนี่ย ผมเอาตัวที่ระเบิดน้ำแข็งมาก็คือเลเวนน้ำ พอเพื่อนๆระเบิด stack น้ำแข็งครบ 10 ได้เมื่อไหร่ผมก็จะระเบิดน้ำแข็งใส่ ซึ่งเดี๋ยวผมจะทำให้ดู เพื่อนเห็น damage อันนี้ไหมครับ ที่ผมชี้ให้ดู นั่นคือ damage ที่เราทำการระเบิดน้ำแข็งมัน ซึ่งอย่างที่ผมบอกไปแนะนำทั้งไฟและน้ำแข็ง ไฟตัวที่ระเบิดได้ก็จะมีอะไรบ้างครับ ตัวที่ระเบิดได้จะมีตัวพิกซี่ไฟที่ทำได้ง่าย หรือจะเป็นแจ็ค แจ็คก็คือตัวฟักทอง 5 ดาวเนี่ย แจ็คไฟได้เหมือนกัน ส่วนไอ้ระเบิดน้ำก็จะมีเลเวนน้ำที่ผมใช้อยู่ ไม่แน่ใจน่าจะมีตัวเดียวนะ แล้วก็ความจริงมันจะมีระเบิดอีกอันนึงก็คือระเบิดพิษ ซึ่งตัวระเบิดพิษเนี่ยมันต้องใช้ตัวแสงมืดนั่นก็คือตัวด้วงมืด มันก็จะหาได้ยาก ดังนั้นเน้น 2 ตัวนี้หรือ 2 ธาตุนี้เป็นหลักครับ เน้นให้เพื่อน stack ให้ครบ 10 แล้วเราก็ระเบิด stack ครบ 10 แล้วระเบิดทั้งไฟและน้ำแข็งเลยนะ คราวนี้ เอาแนะนำก่อนละกัน ตัวละครที่ใช้เอามากดมือ stack น้ำแข็งกับ stack ไฟที่ไม่ใช่ตัว summoner เรานะ เป็น monster เราเนี่ย ก็คือจะมีที่ผมดูนะที่ stack ได้ง่ายที่สุดเลยของน้ำแข็ง ก็จะเป็นตัวอิมหรือไอตัวพูด 3 ดาวที่เป็นน้ำอันนั้นจะน้ำแข็งกัดเลเวล2ใช้ mana แค่ 3 สามารถกดมือได้เลย กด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 แป๊บเดียวก็จะเลเวล10ละ กับอีกตัวหนึ่งเป็นมัมมี่ไฟครับมัมมี่ไฟก็เหมือนกันใช้ mana แค่ 3 แล้วก็ stack burn ไฟได้เลเวล2ซึ่งมันก็กดได้รัวๆเหมือนกัน ดังนั้น 2 ตัวนี้ที่แนะนำและอะไรที่ขาดไม่ได้อีกนอกจากตัวที่เอามา ติด damage ต่อเนื่องกับตัวระเบิดที่ผมบอกไป 2 อย่างนี้แล้ว ตัวที่ขาดไม่ได้อีก1ตัวนั่นก็คือตัวที่เพิ่ม buff ให้วิ่งไว ตัวที่เพิ่ม buff ให้วิ่งไว เช่นเบอร์นาร์ดหรือไอตัว ฮาร์กน้องฮาร์ก4ดาว น้องฮาร์ก4ดาวที่เป็นน้ำขออภัยครับเมื่อกี้นี้สะอึก คราวนี้เดี๋ยวมาดู loop บอสกัน เมื่อกี้นี้ที่เพื่อนๆ ฟังไปฟังผมพูดไปดูผมเล่นไป มันก็จะมี loop skill ที่เราต้องวิ่งหลบตามพื้นแดนเฉยๆ แต่ที่สำคัญจะมีอันนี้ครับ ทุกๆ 4 หลอด พอไม่ใช่ทุกๆ 4 หลอดสิ พอลง 4 หลอด มันจะเรียกลูกน้องมาแบบนี้ เราจะต้องตีลูกน้อง โดยเปลี่ยนเป็นตัว damage สังเกตผมจะเปลี่ยนเป็นจินมาตี damage เพื่อให้ทัน พอตีทันเสร็จปุ๊บอันนี้พอดีเป๊ะนะ มันก็จะเกิดโล่อมตะให้เราแล้วเราก็จะไม่โดนระเบิด แล้วก็พอ 4 หลอดเสร็จปุ๊บมันจะโผล่มาอีกทีหนึ่งตอน 1 หลอดสุดท้ายด้วย แต่ระหว่างนั้นไม่มีอะไรเลย เราก็แค่ทำ damage บอสไปอย่างที่ผมบอกกับ มันจะมีลูกระเบิดเห็นไหมครับ ลูกระเบิดตาม map ซึ่งลูกระเบิดตาม map เนี่ยเราสามารถไปตีหรือ cancel CC crowd control มันได้ ก็คือพอ CC มันปุ๊บมันก็จะโหลดใหม่ CC มันปุ๊บก็จะโหลดใหม่ แต่ทางที่ดีคือตีให้มันแตกไปเลย นอกนั้นไม่มีอะไรเลย skill ตีหน้าเราก็หลบหลังแบบนี้ skill ตีข้างแล้วก็หลบซ้ายหลบขวา ถ้ามันกระโดดแนะนำนะครับให้วิ่งตามมันนะ วิ่งตามมันไปเพราะสังเกตไหมครับมันจะมี damage รอบตัวมันอีก ส่วนลูกเห็นไหมระหว่างนี้แล้วก็ไปตีลูกมัน พอลูกแตกแล้วก็จะมีที่ให้ยืน แต่ถ้าเราไม่ตีลูกมันมันก็จะระเบิดตู้มซึ่งแรงมาก ดังนั้นอย่างคูโรโร่เขาวิ่งไปโดนเห็นไหมมันก็จะโดนติด debuff ด้วยโดนเลือดด้วย ดังนั้นระวังดีๆนอกนั้นไม่มีอะไรเลยครับ อันนี้เราก็หลบ มันจะชาร์จเพื่อล้าง buff ดังนั้นก็ระวังดีๆ นี่กระโดด เราก็แค่หลบแล้วก็หลบเข้าไปฟึ่ง แต่อย่างที่เตือนไปครับ ควรจะวิ่งตามมันนะนี่ตีวงหน้าเราก็ตีบอสไปแล้วก็หาลูกระเบิดสักลูก2ลูกตีไปเพื่อให้เรามีที่หลบ อันนี้คือ skill ข้างแล้วก็หลบซ้ายหลบขวาเท่านั้นเอง ถ้าเราโดน debuff เราก็ อย่างน้อยมี1ตัวก็ได้ครับ มีตัวล้าง buff ให้จะได้ heal ได้ เช่นอาร์คน้ำผีน้ำอะไรพวกนี้ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรเลย skill บอสจะมีวน loop เท่านี้เองครับ นอกนั้นก็เราจะเหลือรอแค่เข้าหลอดหนึ่งแล้ว ระหว่างนี้ก็ดูความเคยชินกับ skill ไป นี่กระโดด เราก็รออยู่ตรงขอบแล้วก็เพื่อเข้าไป เน้นรอขอบนะ เราต้อง control มอนโดยการเรียกนกหวีดมาดีๆ อันนี้ลูกระเบิดมา ระหว่างนี้ที่รอชาร์จ skill บอสแล้วก็ไปตีลูกระเบิดได้ อะไรประมาณนี้ ถ้าสังเกต damage เห็นไหมครับ คนที่ทำหน้าที่เป็นมือวางระเบิดหรือจุดระเบิดเนี่ย มันก็จะทำ damage ได้เยอะมาก ดังนั้นแบ่งจัดสรรกันดีๆ ไม่ควรจะให้มือวางระเบิดหรือคนจุดระเบิดเนี่ย ใช้เกิน 1 คนต่อ1 buff หรือ1 burn นะ 1 ธาตุ เพราะมันจะแย่งกัน แล้วมันก็จะ เปล่าประโยชน์ ดังนั้นให้ช่วยเพื่อนๆที่เหลือช่วยกัน stack debuff ดีกว่า แล้วก็แยก 1 คนกับอีก 1 คนน้ำกับไฟ อันนี้เมื่อกี้ผมบอกแล้วเข้า 1 หลอดปุ๊บมันก็จะเรียกลูกอีก แล้วก็รีบเปลี่ยนตัวเพื่อไปตีลูก อย่างผมก็จะเปลี่ยนจินมาเหมือนเดิม ที่เปลี่ยนจินเพราะเอามาช่วยลดเกราะให้เพื่อนที่เปลี่ยน damage มาตี มันก็จะได้ไว ประมาณนี้วน loop เท่านี้เลยไม่มีอะไรแล้ว พอเปลี่ยนแล้วแล้วก็เปลี่ยนกลับมาเหมือนเดิมครับ อย่างของผมจะเอาน้องจุ๊มเหม่งน้ำมาเพราะว่ามาช่วยกัดน้ำแข็งด้วยอีกตัวหนึ่ง ซึ่งความจริงแล้วเราก็เปลี่ยนจากจุ๊มเหม่งเป็นตัวกิฟฟอนก็ได้ครับ กิฟฟอนลม เพื่อที่จะเอามา buff วิ่งไว อย่างตอนนี้เห็นไหมเราวิ่งช้า มันก็เลยจะหนี skill บอสได้ยาก อย่าง skill หน้าเมื่อกี้เหมือนกันอย่าไปโดนมันนะ เพราะค่อนข้างแรงมาก เราควรจะต้องหลบหลังมันเท่านั้น อันนี้ก็เหมือนกัน ตีข้างแล้วก็หลบข้างซ้ายขวาเท่านั้นเอง พอ10แล้วปุ๊บเราก็ระเบิดตู้ม เท่านั้นก็ไม่มีอะไร อันนี้วิ่งคอพอบอสกระโดดแล้วก็กลับเข้ามา แต่มันจะมีช่วงกระโดดที่กระโดดหลายๆรอบช่วง phase แรกเลยนะ อันนั้นให้วิ่งตามมันนะ อย่าแบบว่าเห็นมันกระโดดไปก็ไม่ต้องตามมันไม่ใช่ โอเค ประมาณนี้ครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนไม่มากก็น้อยเนาะ แล้วเดี๋ยวครั้งหน้าดันต่อไปมาผมก็จะลงคลิปวิธีการลงดันหรือทริคที่ลงง่ายๆเข้าไปอีก ประมาณนี้ครับ แล้วยังไงผมขอโฆษณาแป๊บหนึ่ง สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจที่จะเติมเงินเกมผ่านมือถือนะครับผม สามารถติดต่อสปอนเซอร์เราได้เลย นั่นก็คือทางเพจ Elastic Shop นะครับผม ซึ่งเขาเปิดทำการมามากกว่า 3 ปีแล้ว แล้วก็จดทะเบียนการค้าเรียบร้อยแล้ว ปลอดภัยหายห่วงแน่นอน เปิดทำการตั้งแต่เช้าเลย 8 โมงจนถึงตี 2 ได้เลยครับผม สามารถทักไปทางเพจตามที่ผมลงนี้ได้เลย โอเคครับ สำหรับวันนี้พอเท่านี้ครับ สวัสดีครับ